มา ออกแล้ว ขณะนี้เจ้าวังทองเป็นตัวนำซีเลเนียมเป็นตัวที่สองถัดไปเป็นเมืองพรหมฟาโรสมายและข้าวปั้น ที่โค้งป้ายสาม ขณะนี้ ซีเลเนียมผ่านนอกขึ้นมาเป็นตัวนำคู่กับเจ้าวังทองแล้ว ขณะนี้ ซีเลเนียมเป็นตัวนำเจ้าวังทองเป็นตัวที่สองข้าวปั้นไล่ลาขึ้นมาเป็นตัวที่สองแทนที่แล้วถัดไปเป็นเมืองพรหมที่โค้งป้ายสิบจะออกทางตรง ซีเลเนียมยังเป็นตัวนำคู่กับข้าวปั้น ขณะนี้ ซีเลเนียมเป็นตัวนำข้าวปั้นผ่านนอกมาเป็นตัวนำแล้ว ขณะนี้ข้าวปั้นเป็นตัวนำซีเลเนียมเป็นตัวที่สองเมืองพรหมที่สาม ขณะนี้ข้าวปั้นเป็นตัวนำ
ผลการแข่งในเที่ยวที่สี่ข้าวปั้นหมายเลขห้าชนะที่หนึ่งเวลาวิ่งหนึ่งนาที หนึ่งจุดเก้าห้า วินาทีเมืองพรหมหมายเลขหนึ่งชนะที่สองเวลาวิ่งหนึ่งนาที สองจุดศูนย์สาม วินาทีฟาโรสมายหมายเลขสองชนะที่สามเวลาวิ่งหนึ่งนาที สองจุดศูนย์เก้า วินาที